สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ อาเน่ สล็อตคิดบวกว่าเขาชอบช่วงโปรแกรมการแข่งขันที่ยุ่งวุ่นวายเพราะมีโอกาส ให้ผู้เล่นตัวสำรองคนอื่นๆได้โชว์ของอาเน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตอบคำถามสื่อแบบสุดเฉียบหลังถูกตั้งคำถามว่าแต่ว่าของเขานั้นจะทำอย่างไรดีกับนักเตะชื่อดังหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไรนักนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล และการที่ลิเวอร์พูลและกำลังมีโปรแกรมหนักติดต่อกันหลายนัดรอพวกเขาอยู่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติอีกครั้งนั้นตัวของอาเน่ สล็อตจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรบ้างโดยอาเน่ สล็อตได้ตอบคำถามดังกล่าวนี้ในงานแถลงข่าวว่าเตรียมความพร้อมก่อนเกม พรีเมียร์ลีกขนาดสุดสัปดาห์นี้ที่ลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนวูฟโดยอาเน่ สล็อตยืนยันว่าตัวของเขานั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักกับช่วงโปรแกรมการแข่งขันที่ยุ่งวุ่นวายที่ลิเวอร์พูลของเขากำลังเตรียมที่จะเผชิญต่อจากนี้ โดยลิเวอร์พูลมีคิวต้องลงทำการแข่งขันถึงเจ็ดเกมในช่วงเวลา ยี่สิบสอง วันต่อจากนี้ เพราะถ้าเป็นคนอื่นๆอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลกำลังเจองานหนักแต่สำหรับตัวของผมแล้วผมมองในแง่บวกซึ่งผมมองว่ามันมีข้อดีเพราะผมสามารถส่งผู้เล่นจำนวนมากลงสนามในช่วงโปรแกรมการแข่งขันที่ยุ่งวุ่นวายได้ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้เล่นบางคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามก็จะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ตรงกันข้ามกับผู้เล่นตัวหลักหลายคนที่ลงเล่นแบบไม่ได้หยุดพักตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลก็จะมีโอกาสได้พักในบางนัด ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้เช่นเดียวกันผมมองว่าในตอนนี้ทีมของเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องตราบใดที่เรายังสามารถรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวและมีความยืดหยุ่นแล้ว และก็ผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องผู้เล่นนอบางคนที่อาจจะไม่พอใจเพราะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามนั้นจะหมดไปอย่างแน่นอน ดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะเป็นช่วงเวลาสำคัญของผู้เล่นตัวสำรองบางคนที่จะต้องโชว์ฟอร์มการเล่นออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงได้อีกครั้งโดยอาเน่ สล็อตยกตัวอย่างไปที่ผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าของทีมที่ในตอนนี้นักเตะแต่ละคนนั้นกำลังทำผลงานแข่งกันทั้งตัวจริงและตัวสำรองและแต่ละคนที่ถูกส่งลงสนามนั้นก็สามารถยิงประตูให้กับทีมได้ด้วยกันทั้งนั้นแน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับตัวผมในการจัดตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามแต่ผมก็รู้สึกยินดีที่กองหน้าของเราทำประตูได้ทุกคนเพราะมันหมายความว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปกลัวว่าจะยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เพราะผู้เล่นตัวสำรองของเรานั้นสามารถลงสนามมาเปลี่ยนแปลงเกมได้ทุกคนอลุยส์ ดิอาซ ดิโอโกโชตาและโคดี้กักโปยิงได้คนละสองประตูนอกจากนี้โมฮัมเหม็ดซาลาและดาวินนูเนสยังมีชื่อเป็นผู้ยิงประตูให้กับทีมได้เช่นกันในขณะที่เฟเดริโกเคียซ่าก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจและทำได้หนึ่งแอสซิสต์ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะถ้าหากมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บผู้เล่นรายอื่นๆก็พร้อมลงสนามในทันที ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ดีมากๆทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวคริสเตียน พูลิซิชเข้ามาเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในฤดูกาลหน้าสโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับสองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังเล็งการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าหลังจากที่ในตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าโมซาลาห์นั้นอาจจะเป็นผู้เล่นแกนหลักของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งรายที่จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับศูนย์ยืนหน้าชัก วาวออียิปต์รายนี้แต่อย่างใดโดยตามรายงานข่าวล่าสุดจากแคชิโอมุคอโตสื่อชื่อดังในอิตาลีได้ออกมาตีข่าวว่าลิเวอร์พูลสโมสรชื่อดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์นั้นกำลังตกเป็นข่าวล่าสุดว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่สำหรับเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ศูนย์ยืนหน้าดาวซัลโวของสโมสรที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังเล็งไปที่คริสเตียน พูลิซิชดาวเตะชื่อดังของสโมสรเอซีมิลาน โดยทีมงานลิเวอร์พูลนั้นประทับใจในฟอร์มการเล่นของตัวรุกชาวสหรัฐอเมริการายนี้เป็นอย่างมาก ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเอซีมิลานสามประตูต่อหนึ่งได้ถึงถิ่นซานซิโรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วโดยกองหน้าชาวอเมริกันรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเอซีมิลานเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยยิงได้สิบสองประตูกับอีกแปดแอสซิสต์โดยนับเฉพาะแค่ในศึกกัลโช่เซเรียอาเพียงแค่รายการเดียวเท่านั้นและในฤดูกาลนี้คริสเตียนพูลิซิชก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปแล้วสามประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากการลงสนามห้านัดในเกมเซเรียอาฤดูกาลนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการกลับมาแจ้งเกิดได้อย่างน่าเหลือเชื่อของคริสเตียนพูลิซิช หลังจากที่ตัวของเขานั้น ต้องพบกับช่วงเวลาที่น่าผิดหวังกับการค้าแข่งกับสโมสรเชลซีในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับคริสเตียนพูลิซิชมาแล้วหลายครั้งในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวศูนย์หน้าวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จเสียทีแน่นอนว่า หากโมซาลาห์ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นก็จะทำให้คริสเตียนพูลิซิชมีโอกาสที่ดีที่จะแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งปีกขวาแข่งกับเฟเดริโก เคียซ่าดังนั้นดินการย้ายทีมของคริสเตียนพูลิซิชถือได้ว่าเป็นอีกดินที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก หากสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า มาร์คเกฮีบอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าอยากย้ายไปค้าแข้งกับลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่า อาจจะกำลังที่จะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้เกี่ยวกับการคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้าสู่ทีมหลังมีรายงานว่ามากุยเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่ลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นในตอนนี้ตัวของผู้เล่นรายนี้ได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมของเขาแล้วว่าตัวของเขานั้น ต้องการที่จะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรที่ใหญ่กว่านิวคาสเซิล และมีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลซึ่งนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลนั้นถึงไม่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จโดยตามรายงานข่าวว่าที่ออกมาล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่ามาร์คเกฮีนั้นแสดงความสนใจอย่างชัดเจนที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลและตามข่าวที่มีออกมานั้นดูเหมือนว่ามาร์คเกฮีจะ รีบคว้าโอกาส ในทันทีถ้าหากว่ามีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลยื่นเข้ามาที่ตัวของเขา แน่นอนว่าการย้ายทีมของมาร์คเกฮี เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยแม้ว่าทางคริสตัลพาเลซไม่ต้องการขายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวและต้องการปล่อยตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่าก็ตามทีโดยสื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปว่ามาร์คเกฮีได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่าอยากย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะย้ายไปค้าแข่งกับนิวคาสเซิลแต่ทว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาที่สโมสรคริสตัลพาเลซซึ่งนั่นทำให้ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นนักเตะรายนี้ก็รู้สึกยินดีที่ตัวของเขานั้นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกำลังเฝ้ารอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายครั้งถัดไปแน่นอนว่าเป้าหมายของมาร์คเกฮีนั้นคือการย้ายไปร่วมสโมสรใด ยอในพรีเมียร์ลีกที่มีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลและได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปซึ่งนิวคาสเซิลนั้นไม่ใช่ทีมที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับตัวเขาได้และที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เป็นทีมเดียวที่เคยแสดงความสนใจในตัวของเขาและมีคุณสมบัติต่างๆครบถ้วนตามที่ตัวของเขานั้นต้องการอย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูล จะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของอมาร์คเกฮีอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากในตอนนี้เวอร์จิลฟานไดยังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรแต่อย่างใดและมีความเป็นไปได้ ข้อที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวฟานไดออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวและคว้าตัวมาร์คเกฮีเข้ามาแทนที่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ